สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether วันนี้เสนอตอนเลือกตั้งด้วยเทคโนโลยี เข้าคูหาไม่ต้องใช้ปากกาแล้ว เพื่อให้เข้ากับกระแสของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ Tech by True Digital จะพาไปทำความรู้จักการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเลือกตั้ง ที่หลายๆประเทศรวมถึงไทยเองนำมาใช้ เพื่อยกระดับการเลือกตั้งด้วยเทคโนโลยี ให้มีความถูกต้อง รวดเร็ว แม่นยำ และโปร่งใส เรียกได้ว่าทำให้เราเข้าคูหาแบบไม่ต้องใช้ปากกาอีกแล้วค่ะ eVoting หรือระบบการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ คือการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการลงคะแนนและนับคะแนนในการเลือกตั้ง ทดแทนบัตรลงคะแนน เพื่อช่วยปรับปรุงกระบวนการเลือกตั้ง ตั้งแต่การลดต้นทุนการผลิตบัตรเลือกตั้ง เพิ่มความสะดวกในการลงคะแนน ลดการลงคะแนนที่ไม่ถูกต้องหรือบัตรเสีย นับคะแนนได้อย่างโปร่งใสและถูกต้อง ทำให้สามารถทราบผลการเลือกตั้งได้อย่างรวดเร็ว และช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ในกระบวนการเลือกตั้งอีกด้วย โดยมีประเทศที่ใช้ eVoting อาทิอินเดีย เอสโตเนีย สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และนอร์เวย์ เป็นต้น การลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์สามารถแบ่งได้เป็น สอง ประเภทหลักๆนะคะ คือ หนึ่ง การลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเครื่องเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่หน่วยเลือกตั้ง และ สอง การลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ทางไกล หรือการลงคะแนนผ่านอินเทอร์เน็ตที่เรียกว่า iVoting เรามาทำความรู้จักระบบแรกกันก่อนค่ะ การลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเครื่องเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่หน่วยเลือกตั้ง เป็นการลงคะแนนผ่านเครื่องเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Electronic Voting Machine หรือ อี วี เอ็ม ในหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งเครื่องดังกล่าวยังใช้ในการลงคะแนนและนับคะแนนเสียงเลือกตั้งอีกด้วย อินเดียถือเป็นประเทศตัวอย่างที่ขึ้นชื่อเรื่องการใช้เครื่องเลือกตั้ง อี วี เอ็ม ในการเลือกตั้งนะคะ โดยเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ในการเลือกตั้งท้องถิ่น และใช้ในการเลือกตั้งทั่วไปทั้งประเทศเมื่อปี สองพันสี่ โดยเครื่อง อี วี เอ็ม จะตั้งอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนด้วยการกดปุ่ม ซึ่งอินเดียได้เพิ่มความโปร่งใสและตรวจสอบได้ให้กับเครื่อง อี วี เอ็ม ด้วยเครื่องพิมพ์ผลการเลือกตั้งด้วยกระดาษ หรือ Voter Verifiable Paper Audit Trail หรือ วี วี พี เอ ที ที่เชื่อมระบบเข้ากับเครื่อง อี วี เอ็ม เพื่อให้ผู้ลงคะแนนสามารถตรวจสอบได้ว่าผลโหวตของตนเองถูกต้องตามที่ลงคะแนนไปหรือไม่ค่ะ โดยเมื่อมีการลงคะแนน สลิปจะถูกพิมพ์บนเครื่องพิมพ์ วี วี พี เอ ที ที่มีหมายเลขประจำเครื่อง ชื่อและสัญลักษณ์ของผู้สมัครที่ถูกลงคะแนน และปรากฏผ่านหน้าจอเป็นเวลา เจ็ด วินาที สำหรับให้ผู้ลงคะแนนตรวจสอบว่าถูกต้องตรงตามที่โหวตไป หลังจากนั้นสลิปนี้จะตกลงไปอยู่ในกล่องที่ปิดมิดชิดของ วี วี พี เอ ที เพื่อใช้ในการนับคะแนน ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งล่าสุดของอินเดียและถือเป็นการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะมีผู้ใช้สิทธิ์ออกเสียงถึง เก้าร้อย ล้านคน มีหน่วยเลือกตั้งถึง หนึ่ง ล้านแห่ง และต้องแบ่งการเลือกตั้งออกเป็น สามสิบเก้า วัน แต่นับผลเลือกตั้งในวันเดียวกัน ผลปรากฏว่าการนับสลิป วี วี พี เอ ที ตรงกับการลงคะแนนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสร้างสถิติไม่มีบัตรเสียแม้แต่ใบเดียว ทั้งยังสามารถประหยัดเวลาการนับคะแนนจากเดิม ที่ใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ วัน เหลือเพียง สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้เครื่อง อี วี เอ็ม ในการเลือกตั้งค่ะ ประเทศไทยเองก็มีเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งเช่นกันนะคะ โดยถูกเรียกว่า Thai Voting Machine ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการศึกษาและเตรียมความพร้อม ภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่มีความเห็นว่าเครื่องลงคะแนนเลือกตั้งนี้จะช่วยแก้ปัญหาการวินิจฉัยบัตรดีบัตรเสียที่มักถูกร้องเรียนมาบ่อยครั้ง ลดการใช้กระดาษสำหรับการพิมพ์บัตรเลือกตั้ง และลดงบประมาณในการเลือกตั้งได้ ซึ่งปัจจุบันได้มีการนำ Thai Voting Machine ไปทดสอบการใช้งานในการเลือกตั้ง ตามหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ และการเลือกตั้งภายในของพรรคการเมืองซึ่งได้มีการพัฒนาเครื่องเลือกตั้งนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้ว แต่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการกับการเลือกตั้งระดับชาติค่ะ ปัจจุบัน Thai Voting Machine ที่ถูกรับรองและจดลิขสิทธิ์โดยกกต.นั้นเป็นรุ่นที่สี่ ที่ถูกกำหนดว่าต้องคงไว้ซึ่งเสมือนการเลือกตั้งลักษณะเดิม ต้องมีลักษณะเหมือนบัตรเลือกตั้ง กล่องใส่คะแนนเลือกตั้ง และสามารถรวมผลคะแนนเลือกตั้งได้ ทั้งแบบที่นับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง หรือนับคะแนนที่เขตเลือกตั้งค่ะการเลือกตั้งแบบที่สอง เรียกว่าการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์ทางไกล หรือการลงคะแนนผ่านอินเทอร์เน็ต หรือ iVoting เป็นการลงคะแนนเสียงทางอินเทอร์เน็ตจากที่ใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมายังหน่วยเลือกตั้งค่ะ เอสโตเนียถือเป็นประเทศตัวอย่างของการเลือกตั้งแบบ iVoting ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และมีการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้ในการจัดการเลือกตั้งอีกด้วยนะคะ เอสโตเนียใช้วิธีการลงคะแนนการเลือกตั้งแบบ iVoting มาตั้งแต่ปี สองพันห้า และมีการปรับปรุงระบบให้สะดวกและง่ายต่อผู้ใช้สิทธิ์มาโดยตลอดระบบการลงคะแนนเลือกตั้งของเอสโตเนียล่าสุดที่ใช้เมื่อปี สองพันสิบเก้า อนุญาตให้ผู้ลงคะแนนสามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์จากที่ไหนก็ได้ในโลกเพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนน และสามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ ตามระยะเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งของเอสโตเนียกำหนด โดยการลงคะแนนนั้นทำโดยเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งบนเว็บไซต์เลือกตั้ง ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนหรือรหัสเครื่องโทรศัพท์มือถือที่ผ่านการรับรอง เข้ามายืนยันตัวตนในระบบ เมื่อลงคะแนนแล้วข้อมูลจะถูกเข้ารหัสหรือ encrypted ไว้ และถูกจัดส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์รวมคะแนน ทุกๆ ครั้งที่มีคะแนนเข้ามาในระบบ จะมีการประทับเวลาหรือ time stamp เอาไว้ด้วยค่ะ และเนื่องจากเอสโตเนียอนุญาตให้ผู้ลงคะแนนเปลี่ยนแปลงการลงคะแนนของตัวเองได้บ่อยเท่าที่ต้องการจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งจริง ระบบก็จะอัปเดตการลงคะแนนเสียงให้ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง และประทับเวลาทุกครั้งเมื่อคะแนนถูกส่งเข้ามายังระบบ เพื่อยืนยันว่าคะแนนถูกส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์แล้วจัดเก็บไว้บนระบบบล็อกเชนเพื่อทำหน้าที่พิสูจน์การมีอยู่จริงของบัตรลงคะแนนนั้นๆ หรือ proof of existence โดยระบบยังออกแบบให้ผู้ใช้สิทธิ์สามารถตรวจสอบการลงคะแนนของตัวเองได้ เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ตนเองใช้ในการลงคะแนน ไม่มีมัลแวร์ฝังตัวอยู่ ซึ่งอาจส่งผลต่อการบล็อกการลงคะแนนได้ค่ะ สหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นประเทศที่อนุญาตให้ผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งได้หลากหลายวิธีมากนะคะ บางรัฐอนุญาตให้ผู้มีสิทธิเฉพาะกลุ่มลงคะแนนผ่านอิเล็กทรอนิกส์แบบที่ไม่ต้องไปหน่วยเลือกตั้ง อาทิการลงคะแนนผ่านแฟกซ์ อีเมล หรือเว็บพอร์ทัล ตามที่ Uniform and Overseas Citizens Absentee Voting Act หรือ ยู โอ ซี เอ วี เอ กำหนด บางรัฐเช่นเวสต์เวอร์จิเนียในปี สองพันสิบแปด ให้ผู้ลงคะแนนที่มีคุณสมบัติเฉพาะใช้โทรศัพท์มือถือลงคะแนนผ่านแอปพลิเคชัน Follow My Vote ที่มีเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามารองรับระบบการลงคะแนน ในขณะเดียวกันการลงคะแนนเลือกตั้งผ่านเครื่อง อี วี เอ็ม ที่ถูกใช้ในหน่วยเลือกตั้งของสหรัฐมานานเกือบ ยี่สิบ ปี ก็ยังพบปัญหาร้องเรียนจากผู้ใช้สิทธิ์อยู่บ่อยครั้งนะคะ อาทิเครื่องขัดข้อง หรือความไม่มั่นใจว่าอาจจะถูกเจาะระบบ จนคะแนนที่เลือกถูกบิดเบือน โดยการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี สองพันสิบหก มีประชาชนที่ต่อแถวรอลงคะแนนหลายชั่วโมง เหตุจากเครื่อง อี วี เอ็ม ขัดข้อง หน้าจอทัชสกรีนไม่รองรับการใช้งาน จนถึงขั้นเปลี่ยนใจไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งสหรัฐยังไม่มีระบบ วี วี พี เอ ที แบบที่อินเดียใช้เพื่อมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ค่ะ การเลือกตั้งโดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยแม้ว่าจะมีข้อดีอาทิการลดบัตรเสีย ลดการพิมพ์บัตรเลือกตั้ง ลดระยะเวลาในการนับคะแนนและเพิ่มความโปร่งใสในกระบวนการนับคะแนน แต่ก็ยังถือว่ามีความเสี่ยงและข้อถกเถียงถึงผลเสีย อาทิการให้บริการด้านโทรคมนาคมหรืออินเทอร์เน็ตที่ไม่เพียงพอในการรองรับระบบ การสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้เครื่องที่ไม่เพียงพอกับภาคประชาชน รวมไปถึงทัศนคติเกี่ยวกับเทคโนโลยี ที่อาจส่งผลถึงการยอมรับผลคะแนนจากวิธีการเลือกตั้งดังกล่าวเป็นต้น แม้ว่าการเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์เริ่มมีการใช้อย่างแพร่หลายในหลายประเทศนะคะ แต่ก็มีทั้งที่ประสบความสำเร็จ และที่ยังคงต้องนำมาทบทวนและปรับปรุงให้เหมาะสมกับการเลือกตั้งของแต่ละแห่งต่อไป เพราะแม้ว่าเทคโนโลยีจะช่วยยกระดับการเลือกตั้งได้ แต่การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการเลือกตั้งของแต่ละประเทศนั้น ย่อมมีเงื่อนไขและความต้องการที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการเลือกตั้ง กระบวนการและระบบการเลือกตั้ง ความรู้ทางเทคโนโลยีของผู้จัดการเลือกตั้ง ไปจนถึงความพร้อมของผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเอง เทคโนโลยีอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกลไกการเลือกตั้ง และอาจยังไม่ใช่คำตอบเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของการเลือกตั้งได้อย่างเบ็ดเสร็จ ในการนำมาปรับใช้จึงต้องอาศัยวิธีการและบริบทแวดล้อมประกอบกัน เพื่อให้มั่นใจว่า ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งแบบดั้งเดิม หรือแบบใหม่ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย คะแนนเสียงของผู้มีสิทธิ์ที่ถูกโหวตไป จะเป็นคะแนนที่ถูกนับอย่างถูกต้องและโปร่งใสอย่างแท้จริง
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ